ตอนแรกผมเห็นข่าว
ค่ะ
ผมคุ้นมากเลย ผมยังส่งไปบอกน้องๆทีมงานเรื่องใหญ่รายวันว่าเอ๊ะเราเคยเล่าเราเคยคุยเรื่องนี้ไปแล้วหรือเปล่านะ
ค่ะ
ปรากฏว่าใช่
เรื่องเดียวกัน
เรื่องเดียวกันแต่เจ้าของบ้านเขามาอีกรอบ
คือ เออๆ
หมายังเห่าอยู่เลยตั้งแต่วันนั้นที่มาออกรายการกับผมจนวันนี้เพื่อนบ้านที่เลี้ยงหมาอยู่สองข้างก็ยังคงเห่าเหมือนเดิมเห่าทั้งกลางวันเห่าทั้งกลางคืนแบบนี้ฮะ
ค่ะ
นี่ครับผู้ชมอันนี้บางส่วนเท่านั้นนะอันนี้4
ค่ะ
ทุ่ม 4 นาที 3 นาทีเห็นไหม
ค่ะ
4 ทุ่มเนี่ยก็เป็นเวลาที่หลายคนต้องนอนหลับพักผ่อนแล้ว
ค่ะ
แต่ปรากฏหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าอ่ะกลางคืนก็เห่ากลางวันเห่าไหมกลางวันก็มีเอา
อืม
สมมติจะนอนตอนกลางวันนอนตอนเย็นก่อนได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้5 โมงเห่าอีกแล้ว
ค่ะ
ตอนกลางวันมีไหมเห่าอีกเห่าตลอดเวลาคุณผู้ชมฮะนี่คือวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านย่านถนนรัตนาธิเบศร์ที่ไซม้านนทบุรี 11:40 ก็เห่า เอ๊ะหมามันเจออะไรเนี่ยมันเห่าตลอดเวลาเลย คือคุณสุภาศรีอายุ 58 ปีเจ้าของบ้านซึ่งเป็นผู้ร้องเรียนบอกเลยฮะ
คือใช้คิดไม่ได้แล้ว
ไม่สามารถนอนหลับได้เต็มตาเพราะเจอเสียงรบกวนขนาบข้างซ้ายขวาแล้วเห่าทั้งวันทั้งคืนก่อนหน้านี้เนี่ยเธอไปร้องเรียนมาหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดตำรวจนิติบุคคลแต่ก็ไร้หนทางในการแก้ ทีนี้ผลการวัดระดับเสียงพบว่าเสียงหมาเห่าเนี่ยมันดังสูงสุดนะฮะเกือบ 60 เดซิเบลซึ่งคุณผู้ชมดูตามหน้าจอนะฮะ เป็นเสียงรบกวนเกินมาตรฐานเห็นไหมฮะค่าระดับการรบกวนที่มันเกินมาเนี่ยคือ 20.8 แต่กลับไม่มีหน่วยงานไหนลงมาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ครอบครัวของเธอเนี่ยได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะฮะตัวเธอต้องพึ่งยานอนหลับมานาน 3 ปีหลังอดทนกับเสียงหมาเห่ามาเกือบ 10 ปีปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมาอีกโรคทุกวันนี้สามีกับลูกต้องไปนอนคอนโดเพราะว่าทนเสียงหมาเห่าทั้งวันทั้งคืนไม่ไหว
ค่ะ
วันนี้ อันนี้ถุงยา
โอ้โฮ
แก้โรคซึมเศร้า
เห็นใจนะคะ
นอนไม่หลับ
ค่ะ
แต่ณวันนี้ที่เป็นข่าวอีกรอบเพราะอะไรไปดูหน้าบ้านเธอหน่อยนะฮะ
ค่ะ
แปะขายบ้านแล้วฮะ
ค่ะ
เธอประกาศขายบ้านนะฮะ ยอมขายบ้านที่อาศัยอยู่มานานกว่า 10 ปีเพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่นะฮะลองฟังเธอหน่อยครับ
คือทนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าพึ่งหน่วยงานรัฐ อย่างบ้านนี้ก็ร้องขอให้มาวัดค่าเสียง ค่าเสียงก็ออกมาแล้ว ก็ไม่ทำอะไร เขาก็ไม่สน ถ้ามันเห่านานๆไอ้นี่เดี๋ยวรับ เดี๋ยวอีก3ตัวรับ เขาจะเป็นอย่างนี้ ต้องหนีแล้วค่ะ ต้องหนีละ เราต้องเอาชีวิตตัวเอง เอาชีวิตครอบครัวเราให้ กลับมาปกติ ถามว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้ไอ้ภาวะซึมเศร้าที่เราเป็นอยู่ มันไม่ดีขึ้น แล้วมันจะพานให้ลูกเราเป็นด้วย สามีเราเป็นด้วย แล้วทีนี้อีกหน่อยทำยังไง
เอาจริงๆนะระหว่างที่สัมภาษณ์พี่เขาอะก็ยังมีเสียงหมาเห่าคลอคลออยู่เป็นระยะระยะเลยนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูที่ต้องประกาศขายบ้านเนี่ยป้ายเนี้ยสีแดงๆใหญ่ๆเลยเนี่ย
ครับ
เธอบอกว่ายอมขายต่อราคาถูกเลยค่ะแต่มีเงื่อนไขนะเพราะถ้าดูจากป้ายก็จะชัดเจนว่าคนที่จะมาซื้อต่อยังไงคะ
นี่
ต้องเป็นผู้พิการทางหู และ เลี้ยงสุนัขใหญ่ชอบเห่าเสียงดังด้วยเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ซื้อบ้านหลังนี้แถมเสียงหมาเห่าหอนได้ฟรี
เหมือนกับว่าให้เอาหมาใหญ่มาเลี้ยงแข่งกับไอ้หมาเห่าหอนข้างบ้านไปเลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ต้องเลี้ยงไว้ไม่ต่ำกว่า5ปีด้วยนะถ้าเลี้ยงสุนัขไม่ถึงเวลาที่กำหนดเนี่ยถือว่าสัญญาเป็นโมฆะทันทีนะคะเนี่ยตั้งกติกาแบบนี้เพราะเธอบอกว่าอยากให้รับรู้ว่าเวลาเจอเสียงสุนัขเห่าตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยมันกระทบกับสุขภาพจิตขนาดไหนก็พูดตรงๆว่าขึ้นป้ายประชดเลยอ่ะเพราะว่าเอาจริงเราต้องย้อนคำถามกลับไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า
โอ้โห ครับ อืม ครับ
ทำไมคุณไม่จัดการกับบ้านทั้งสองหลังที่เลี้ยงสุนัขแล้วส่งเสียงเห่าดังค่าเสียงเขาก็ถือกระดาษออกมาแบบนี้แล้วจนเขาป่วยแล้วเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำอะไรอยู่
อืม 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 นี่ฮะและประเด็นคือ
ออกรายการออฟไปแล้วด้วย
คุณพี่ท่านเนี้ยเคยมาคุยกับผมในเรื่องใหญ่รายวันก็ไม่นานมานี้
ค่ะ
นี่ฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็มากับทางเพจกล้าที่จะก้าว
ค่ะ
นี่คุณพี่เขาก็มาลูกเขาก็มา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยประสานหน่วยงานแล้วด้วยนะฮะก็ไม่มีอะไรดีขึ้น
ค่ะ
รายการเราเองก็พยายามช่วยประสานแล้วด้วย ปรากฏณวันนี้ก็ยังกลับมาเป็นข่าวอีก
ค่ะแล้วน้องหมา7ตัวทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมก็ยังเห่าเหมือนเดิมเห็นไหมฮะนี่ภาพวันนั้นกับภาพวันนี้พี่เขาแค่ผมสั้นลง
ค่ะ
ผมเองก็ผมสั้นลงแค่นั้นเอง
แต่เสียงยังดังเหมือนเดิม
หมายังเห่าเหมือนเดิม วันนี้ต้องจบฮะล่าสุด
ถามว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้
นายกองตรีดร.ธนกฤษจิตอารีรัตน์
ไอ้ภาวะซึมเศร้าที่เรา
ค่ะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีสาธารณสุขนะฮะได้เชิญผู้ร้องเรียนมาพบมาพูดคุยสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เป็น
โดยเพจกล้าที่จะก้าวก็ประสานต่อนี่นะฮะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ในระยะยาวคุณสุภาศรีผู้เสียหายมาแล้วฮะนี่ไปพบกับดร.ธนกฤษมาพร้อมเอกสารหลักฐานต่างๆยืนยันว่าเธอประสบปัญหาได้รับความเดือดร้อนจากเสียงหมาเห่าจริงๆเอาหลังจากนี้คงจะมีความคืบหน้า ในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ต่อไปเพราะว่า มันยืดเยื้อเกินไปแล้วจริงๆนะฮะ เจ้าตัวบอกว่าที่มาร้องเนี่ยนี่คือปีล่าสุดแต่ประเด็นคือทนมาเป็น10 ปีแล้ว
ค่ะ
สามีกับลูกอยู่ไม่ได้แล้วต้องไปอยู่คอนโดอ่ะ
ค่ะ
เหลือเธอที่ต้องทนทุกข์ทรมานเพราะว่าผูกพันกับบ้านไงบ้านอยู่มานาน
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วฮะประกาศขายเลย
แล้วถ้าแก้ปัญหาไม่ได้บางคนบอกเกิดปัญหาแบบนี้เหมือนกันแต่เขาไม่มีตังค์ซื้อคอนโดอีกหลังนึงเขาต้องทนทุกข์อยู่แบบนี้หรือ
อ่ะ เนี่ยฮะ
ใช่ไหมคะสุขภาพจิตเนี่ยมันประเมินเป็นเงินไม่ได้นะ
ครับ
อ่ะฝากเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตามเรื่องหาทางออกเพิ่มเติมให้แล้วก็เผื่อเพื่อนบ้านอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหรือกำลังหาทางออกอยู่ก็เดี๋ยวจะได้มาคุยกันนะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ